สวัสดีครับทุกคนฮะแหมก่อนจะบินลัดฟ้าไปที่ประเทศอังกฤษไปดูคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลเชลซี
ครับผม
เราก็ต้องมาพรีวิวกันหน่อยครับพี่แจ็ค
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันแล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็เราจะได้ไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศที่มันคือต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะต้องใช้คำว่ามีตังค์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
ถูกต้อง
เพราะมันไม่ได้หาตั๋วกันง่ายๆนะรอบชิงเนี่ย
อื
เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นทีมใหญ่อ่ะลิเวอร์พูลอ่ะทีมผมเชียร์ด้วยชิงกับเชลซีอีก
ม ครับ
โอ้โห
เฮ้ยงานนี้จะบอกว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
ครับผม
นะครับแล้วก็ขอให้พี่แจ็คโชคดีแล้วกันเพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลแล้วคนที่ไปทริปนี้กับเราเนี่ยก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเยอะซะด้วย
<laughs> เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยอ่ะก่อนที่จะไป ดูบรรยากาศที่นู่นเลยเนี่ยพรีวิวกันซะหน่อยก่อนที่จะไปถึงที่อังกฤษ
ครับ อ่าฮะ
อ่ะความพร้อมของลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเพราะว่าตัวเจ็บบานเลยตัวเจ็บแบบโอ้โหยาวเป็นหางว่าว
ยังไงอ่า ครับ อืม
อลิสันเบเกอร์เจ็บเคอร์ติสโจนเจ็บโซบอสไลเจ็บ
อื ม ครับ
โมซาร่าก็เจ็บดาวิดดูเยสก็เจ็บ
อ่า
ยังไม่รวมพวกเก่าๆอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนติอาโก้คันทาร่า
โอ้โห เออหนักใจแทน
หนักใจแทน
หนักใจแทน
กลัวกลัว
แต่บอลนัดเดียวนะ
เออ
บอลนัดเดียวนะขณะที่ฝั่งเชลซีต้องบอกว่ามีเขาเรียกว่ามีสภาพโดยรวมดีขึ้นผมใช้ว่าดีขึ้นกันแล้วกัน
ครับ อืม ครับ
จากทีแรกก็อาจจะดูแย่หน่อยแต่ช่วงหลังผลงานทั้งในบอลถ้วยแล้วก็ในบอลลีกเนี่ยถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น
อืม ยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยเขาไปยันแมนซิตี้ได้แบบควรชนะด้วย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องความมั่นใจช่วงหลังเริ่มเก็บแต้มได้ต่อเนื่องตัวผู้เล่นตัวหลักๆเริ่มปรับจูนเข้าหากันได้
ครับ อืม
เริ่มมีทีมที่มันลงล็อกลงตัวขึ้น
นะ อืม
ที่สำคัญพี่ป๋องเขาเข้าชิงมา2ครั้ง3ครั้งนะ
ครับ
เขาเป็นรองแชมป์ตลอดเลยนะช่วงหลังครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
มันไม่รู้จะเป็นแรงขับอะไรของเชลซีเขาหรือเปล่าไง
ก็ไม่แน่ใจ
เออ
นะครับก็จับตามองที่คาราเกอร์อย่างงี้
อ่า
นะหรือว่ากองกลางของอาร์เจนตินาอย่างเอนโซเฟอร์นันเดสอย่างเงี้ย
เอนโซ ฟร์นันเดสได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมชาติด้วย
ใช่
อย่างอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์
น่าสนใจน่าดูเอาส่วนตัวมุ่งตรงคือผมเอาใจช่วยพี่
ฮะ
Jacklekk เพราะว่าในบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่คนใกล้ตัวส่วนมากเชียร์ลิเวอร์พูลซะเยอะฝั่งเชลซีมีไหมก็มีไอเชอร์รี่ไอแท็กพลันยูอะไรเงี้ย
ครับ อืม เจ้าปาล์ม
อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอานะแต่ว่าถ้าต้องเลือกผมก็คิดว่าแมตช์ใหญ่ๆแบบเนี้ยทีมอย่างลิเวอร์พูลมันจะมีพลังอะไรบางอย่างที่มันจะแสดงออกมา
อืม
แล้วก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้อะ
สมพรปาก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 คุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะ
ผมคิดอย่างนั้นนะ ครับผม
คุณควรเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณมาก ผมอยู่ชั้นไหนเนี่ย
เอา ชั้นห้าตอนนี้อยู่ชั้นห้า
อ๋อชนะนะ
ชั้นห้าอสมทอยู่ชั้นห้า
ชนะนะชนะนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะอยากจะบอกว่า เราอาจจะบินลัดฟ้าไปดูบอลที่อังกฤษ แต่ว่าทุกท่านที่อยู่ที่ประเทศไทย
ครับ
ก็สามารถไปติดตามรับชมนัดชิงคู่นี้ได้
แน่นอน
นะฮะที่คาราบาวตะวันแดงเฟสติวัลครับ
พระราม 3เรียกว่า โอ้โห มีพี่ๆนักพากย์เยอะแยะมากมายคุณโทนคุง
ครับ ครับ
คุณยักษ์ดอยแดง
อ่า
มีคุณเชอรี่สามโคกมีทักษ์พรัญยู
ครับ
มีน้องพลอยรวมถึงบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวไปรวมกันอยู่ในงานเนี้ย
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม
ครับข้างไปร่วมงานกันเยอะๆก็แล้วกันรับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
ผมบอกอย่างนะว่าที่นี่คนไหนไม่เคยไปอยากให้ไปมากๆครับเพราะบรรยากาศในการดูฟุตบอลมันจะชิลมากเพราะมันติดริมแม่น้ำเลยอากาศดีบรรยากาศสบายอาหารของกินอร่อยการเดินทางสะดวกสบายครับ
ที่สำคัญวันชิงเนี่ยเขาปรับเวลาเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ดึกมากคุณก็นั่งกินกันชิลๆสบายๆบอลจบกลับบ้านนอนหลับฝันดี
อืม ครับ ใช่ใช่ อื ม นะ นะส่วนใครจะชนะใครจะแพ้นี่ก็ไปเชียร์หน้างานกันละกัน
ครับผม
ฉันก็อย่าพลาดนะฮะในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะไปเชียร์กันได้ที่คาราบาวตะวันแดงเฟสติวัลพระราม 3 ครับ
ครับผมส่วนที่อังกฤษเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่นู่นแบบ
อืม
อิ่มหนำสำราญแบบเต็มตาเต็มใจเลย
เราคอยติดตามนะ